สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่มาคุยกันครับ ร่างกฎหมาย เอ ไอ ฉบับแรกของไทยเลยนะ ที่กระทรวง ดี อี กับ ETDA เขากำลังทำกันอยู่
ค่ะ เห็นข่าวอยู่เหมือนกันน่าสนใจมากค่ะ
ครับ ข้อมูลเราก็มาจากข่าวบทความต่างๆ นี่แหละ เป้าหมายหลักๆ เหมือนเขาพยายามจะหาจุดสมดุลนะครับ ระหว่างเอ่อส่งเสริมนวัตกรรม เอ ไอ
ค่ะ
กับการคุ้มครองปกป้องสิทธิประชาชน ความปลอดภัยอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะไอ้ตัวที่เรียกว่า high risk เอ ไอ ที่มันอาจจะเอ่อมีผลกระทบแรงๆได้อะ
อืม พวกนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ
เอาล่ะ มาลองดูกันหน่อยว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง คือการที่ไทยเริ่มมีกฎหมาย เอ ไอ เนี่ยผมว่ามันก็น่าสนใจนะ ไม่รู้แนวทางเราจะเหมือนหรือต่างจากที่อื่นในโลกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ จากเดิมที่เราอาจจะใช้เป็นแนวทางกำกับดูแลแบบไม่เป็นทางการ หรือที่เรียกว่า soft law เป็นแนวปฏิบัติ
อ๋อ เหมือนเป็น guideline อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ คราวนี้ก็ขยับมาเป็น hard law คือมีตัวกฎหมายจริงจังขึ้นเพื่อให้ทันกับเทคโนโลยี เอ ไอ ที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ แล้วก็ไปเร็วมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ ทางปลัดกระทรวงดิจิทัลครับ คุณวิศิษฏ์ก็พูดชัดเจนนะ ว่า เอ ไอ นี้มันจำเป็นต่อเศรษฐกิจดิจิทัลมาก
อืม หัวใจสำคัญเลย
ๆ แต่ก็นั่นแหละ มันก็มีเรื่องเออความท้าทายด้านจริยธรรม ความโปร่งใสที่ต้องจัดการ
ใช่ค่ะ ก็เลยต้องมีกรอบธรรมาภิบาลหรือ เอ ไอ governance ที่มันเหมาะสม
แต่ประเด็นคือทำยังไงให้กรอบนี้ มันไม่ไปขัดขวางนวัตกรรมซะเอง อันนี้น่าจะยาก
นั่นคือโจทย์หลักเลยค่ะ ซึ่งแนวทางที่ร่างกฎหมายนี้เหมือนจะใช้คือการกำกับดูแลตามระดับความเสี่ยงหรือ risk based approach ที่ทางคุณศักดิ์เสกคุณทศจาก ETDA พูดถึง
อ๋อ risk based approach
ค่ะ แนวคิดนี้ก็คือพยายามจะไม่คุม เอ ไอ ทุกอย่างเท่า ๆกันหมด แต่จะไปเน้นหนัก ๆ ที่ตัว high risk เอ ไอ
พวกความเสี่ยงสูง
ใช่ค่ะ พวกนี้ต้องมีมาตรการเข้ม ๆ เลย เพราะถ้ามันผิดพลาดขึ้นมาผลกระทบมันร้ายแรง อาจจะกระทบชีวิตคนสิทธิเสรีภาพอะไรแบบนี้
ส่วน เอ ไอ ทั่วๆไปก็อาจจะใช้แค่แนวปฏิบัติที่ดี best practice อะไรแบบนั้นนะครับ
ประมาณนั้นค่ะ ก็คือไม่ต้องเข้มงวดเท่าพวกความเสี่ยงสูง
แล้วการจะบอกว่าอันไหนคือ high risk เอ ไอ นี่มันมันจะชัดเจนแค่ไหนครับ มีเกณฑ์อะไรยังไงบ้าง
อืม ตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องลงรายละเอียดกันเยอะค่ะ ในตัวร่างกฎหมายคงต้องพยายามกำหนดนิยามขอบเขตให้ชัดเจนที่สุด
แต่เทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนเร็วนะครับ
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ อาจจะต้องมีกลไกให้ทบทวนปรับปรุงกันเรื่อยๆ ส่วนเรื่องที่ต้องดูเข้มๆสำหรับ High Risk เอ ไอ ก็อย่างที่บอกค่ะ เรื่องความรับผิดชอบ
อ่าใช่ใช่ถ้ามันตัดสินใจผิด ใครรับผิดชอบ
นั่นสิคะ โรงพยาบาล บริษัทพัฒนาหรือใคร กฎหมายต้องพยายามตอบตรงนี้ แล้วก็เรื่องความโปร่งใสของอัลกอริทึมอีก
เราจะเข้าใจการตัดสินใจของมันได้แค่ไหน
ค่ะ แล้วก็การควบคุม เอ ไอ ที่อาจจะไปกระทบสิทธิมนุษยชนโดยตรง พวกนี้เรื่องใหญ่ทั้งนั้นเลย
ฟังดูซับซ้อน แต่ก็คงต้องทำนะครับ ซึ่งตามข่าวเนี่ยสรุปเนื้อหาหลักๆ ไว้ สาม เสา คือ หนึ่ง. ปลดล็อกกฎหมายเก่าๆ ที่อาจจะขวางอยู่
ค่ะ ปลดล็อก
สอง. ส่งเสริม ก็คือมีมาตรการสนับสนุน ให้ทุน ลดภาษี หรือมี regulatory sandbox ให้ทดลอง
อืม พื้นที่ทดลองนวัตกรรม
และ สาม คือกำกับดูแล สร้างธรรมาภิบาล AI ขึ้นมา มีทั้ง soft law hard law ควบคู่กันไป
ใช่ค่ะ การหาจุดสมดุลระหว่างสามเสานี้สำคัญมาก โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงสูง อย่างการแพทย์ การเงิน การบังคับใช้กฎหมาย ภาครัฐ พวกนี้ต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีคนรับผิดชอบชัดเจน
แล้วก็ต้องปรับตัวให้ทันเทคโนโลยีด้วย
แน่นอนค่ะ แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายอย่างเดียวนะคะ
อ้าว ยังมีอะไรอีกครับ
ก็ต้องพัฒนาอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยค่ะ ทั้งเรื่องคน เรื่องบุคลากร ไม่ใช่แค่คนเขียนโค้ดนะ แต่หมายถึงผู้ใช้ นักกฎหมาย นักจริยธรรม ต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่อง AI เพียงพอ
เข้าใจทั้งเทคนิค ทั้งจริยธรรม การประเมินความเสี่ยง
ใช่ค่ะ แล้วก็การนำไปใช้จริงในภาคส่วนต่างๆ เกษตร การแพทย์ บริการรัฐ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลด้วย พวกพลังประมวลผลเครือข่ายต้องพร้อม
พอพูดถึงโครงสร้างพื้นฐาน ก็นึกถึงอีกเรื่องในข่าว เรื่อง data sharing การแบ่งปันข้อมูลที่ต้องดูเรื่องอธิปไตยทางดิจิทัล หรือ digital sovereignty ด้วย
อืม ประเด็นนี้ละเอียดอ่อนมากค่ะ
คือเราอยากคุมข้อมูลในประเทศ แต่อีกใจก็อยากใช้ข้อมูลหรือ AI Open Source จากทั่วโลก มันจะไปด้วยกันยังไง
ค่ะ เป็นการหาจุดสมดุลที่ยากมาก ๆ เพราะ AI มันต้องใช้ข้อมูลเยอะมากในการเรียนรู้ การออกแบบนโยบายตรงนี้ต้องรอบคอบสุด ๆ เลยค่ะ
ต้อง balance ระหว่างการใช้ข้อมูลเพื่อพัฒนานวัตกรรม การเปิดรับเทคโนโลยีกับการรักษาความปลอดภัยความเป็นส่วนตัว
ใช่ค่ะ โจทย์ท้าทายมาก
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ ถ้ามองภาพรวม ร่างกฎหมาย AI ฉบับนี้ ก็อย่างที่คุณศักดิ์เสกขุนทดบอก มันไม่ใช่แค่ข้อบังคับทางเทคนิค
ค่ะ มันเป็นเหมือนเครื่องมือกำหนดอนาคต AI ของไทยเลยนะคะ
ว่าจะให้เดินไปทางไหน ให้มีประโยชน์ แต่ก็ยังมีความรับผิดชอบ เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ถ้าเชื่อมโยงภาพใหญ่ขึ้นมาอีกนิด หัวใจมันก็คือการหาจุดสมดุลที่ใช่จริง ๆ ค่ะ ระหว่างการเปิดรับเทคโนโลยี AI ที่มีศักยภาพมหาศาล กับการสร้างกลไกคุ้มครองประชาชน สังคม
เป็นความท้าทายของทุกประเทศเลยนะครับ ยุค AI นี่
ใช่ค่ะ ทั่วโลกก็เจอโจทย์นี้เหมือนกัน การจะหาจุดสมดุลนี้เจอต้องอาศัยการพิจารณาอย่างรอบด้าน แล้วก็ต้องพร้อมปรับตัวตลอดเวลาค่ะ
น่าคิดตามจริง ๆ ครับ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดหนึ่งนะครับ จากประเด็นเมื่อกี้เลย เรื่องสมดุลระหว่างอธิปไตยทางดิจิทัล กับการเปิดรับเทคโนโลยีอย่าง Open Source AI
ค่ะ
ลองคิดกันดูเล่น ๆ ครับว่า ในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย ประเทศไทยจะสร้างสมดุลที่ว่านี้ได้อย่างไง จะส่งเสริม AI ในประเทศ ควบคู่ไปกับการรักษาความปลอดภัยข้อมูล ความเป็นส่วนตัว แต่ขณะเดียวกันก็ยังต้องพึ่งพาใช้ประโยชน์จากเครื่องมือ AI ดีๆ ที่พัฒนาจากทั่วโลกอยู่ดี
อืม
จะทำยังไงให้มันไปด้วยกันได้ เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ